กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านนะครับกับผมโอเล่พระลาดอนช่อง108นะครับหรือว่า CH108 นะครับ108 จะได้พาพ่อแม่พี่น้องมาที่อำเภอหนองสูงนะครับอำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหารนะครับ พร้อมกันนี้ก็จะได้เล่าเรื่องของ เจ้าเมืองคนแรกให้ฟังน้ำนะครับเจ้าเมืองหนองสูงคนแรกนะครับก็คือพระไกรสรราช หรือว่าสิงห์ไตยวงศ์นะครับ เพิ่นเป็นเจ้าเมืองคนแรกนะครับเพิ่นเป็นชาวผู้ไทยนะครับผมก็จะได้เล่าให้ฟังนะครับ สำหรับอำเภอหนองสูงนะครับก็เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็อยู่บริเวณ อำเภอกุฉินารายณ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอคำชะอีอำเภอดงหลวง มื้อนี้นะครับอำเภอนิคมคำสร้อยนะครับ คือระยะทางห่างจากอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ32 กิโลเมตรนะครับห่างจากอำเภอคำชะอี15 กิโลเมตร ห่างจากอำเภอ ดงหลวง51 กิโลเมตร ห่างจากอำเภอนิคมคำสร้อย37 กิโลเมตรนะครับ ห่างจาก ตัวจังหวัดมุกดาหาร51 กิโลเมตรนะครับ สำหรับ อำเภอหนองสูงนะครับ อำเภอหนองสูงก็ มีอาณาเขตติดต่อกันกับอำเภอต่างๆที่อยู่ข้างเคียงกันก็คือ ด้านทิศเหนือก็ติดกับอำเภอคำชะอี ด้านทิศตะวันออกก็ติดกับอำเภอเมืองมุกดาหารกับอำเภอนิคมคำสร้อย ทิศใต้ก็ติดกับอำเภอเลิงนกทาของจังหวัดยโสธรนะครับและอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด ส่วนทิศตะวันตกก็ติดกับอำเภอหนองพอกของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ และอำเภอกุฉินารายณ์นะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ การแบ่งเขตการปกครองนะครับ อำเภอหนองสูงนะครับแบ่งเขตการปกครองออกได้เป็น6ตำบลนะครับก็มี1ตำบลหนองสูง2ตำบลโนนยาง3ตำบลภูวง4ตำบลบ้านเป้า5ตำบลหนองสูงใต้6ตำบลหนองสูงเหนือนะครับมี6ตำบลนะครับ ส่วนการปกครองส่วนท้องถิ่นก็มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่5หม่องนะครับ 1เทศบาลตำบลภูวง2เทศบาลตำบลบ้านเป้า3เทศบาลตำบลหนองสูงเหนือ4องค์การบริหารส่วนตำบลโนนยาง5องค์การบริหารส่วนตำบลหนองสูงใต้นะครับ เอาก็เดินทางไปชมบรรยากาศไปน้ำนะครับชมบรรยากาศไปน้ำ ผมก็จะได้เล่าเรื่องประเพณีของ ชาวอำเภอหนองสูงให้พ่อแม่พี่น้องฟังน้ำนะครับ คือประเพณีโฮมเหงาเผ่าผู้ไทยนะครับก็เพิ่นก็จะมีประเพณี เกี่ยวกับชาวผู้ไทยนะครับโฮมเงานะครับก็คือรวมกันนะครับบุญโฮมกันนะครับ ก็มากราบมาไหว้พระไกรสรราชนะครับหรือว่าสิงห์ไตยวงศ์นะครับเป็น ผู้ที่เป็นเจ้าเมืองของหนองสูงมาตะกอนนะครับเป็นคนแรกนะครับ สำหรับพระไกรสรราชหรือว่าสิงห์ไตยวงศ์นะครับ เจ้าเมืองหนองสูงคนแรกนะครับปีพ.ศ. 2387 ถึงพ.ศ. 2420 ปัจจุบันแถวนี้ก็คืออำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร ภาคอีสานนะครับ อดีตบรรดาศักดิ์ที่พระศรีหนามหรือว่าท้าวศรีหนาม ดำรงตำแหน่งเจ้าเมืองคำอ้อในประเทศลาวสืบเชื้อสายมาจากเจ้านายใน ราชตระกูลเผ่าผู้ไทยนะครับแห่งเมืองคำอ้อและเมืองคำเขียว ก็ได้อพยพมาจากแคว้น12จุดไทยหรือแคว้น12เจ้าไทยทางตอนเหนือ ของประเทศเวียดนามนะครับ พระไกรสรราชหรือว่าสิงห์นะครับเป็นต้นตระกูลไตยวงศ์กลางประพันธ์อาจวิชัยโกมารพัฒน์นะครับ นามสกุลเหล่านี้นะครับก็มีอยู่ทั่วไปแล้วนะครับอยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดมุกดาหารนะครับ หลายแล้วนะครับ สำหรับ ประวัตินะครับพระประวัติของท่านพระไกรสรราชนะครับหรือว่าสิงห์คนทั่วไปก็นิยมออกนามเพิ่นว่า เจ้าไกรสรราชหรือท้าวไกรยราชนะครับมีพระนามเดิมว่าท้าวสิงห์ ต่อมาก็ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าเมืองคำอ้อ ซึ่งเป็นเมืองแฝดคู่กันกับเมืองคำเขียวนะครับ คนลาวทั่วไปก็นิยมออกนามเป็นเมืองร่วมกันว่า เมืองคำอ้อคำเขียว ในบรรดาศักดิ์ที่พระศรีหนามหรือท้าวศรีหนาม ซึ่งเป็นบรรดาศักดิ์ที่มาจากพระนามเดิมว่าสิงห์ เมืองคำอ้อนี่นะครับเดิมเป็นหัวเมืองผู้ไทยนะครับขึ้นแก่นครหลวงเวียงจันทร์ พระไกร สรราชนะครับ หรือว่าสิงห์นะครับมีเชื้อสายเป็นเผ่าผู้ไทยดำในพงศาวดารเมืองแถน กล่าวไว้ว่าเผ่าผู้ไทยดำตั้งรกรากดั้งเดิมที่นาน้อยอ้อยหนู เมืองแถนหรือเมืองแถง ปัจจุบันก็เมืองแถนถูกเปลี่ยนนามเป็นเมืองเดียนเบียนฟู ซึ่งเป็นภาษาเวียดนามก็แปลว่าเมืองชายแดน เมืองเดียนเบียนฟูตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศ เวียดนามนะครับชาวผู้ไทยดำก็ได้อพยพจาก เมืองเดียนเบียนฟูเพื่อหนีภัยความแห้งแล้งกันดารนะครับมาตั้งเมืองใหม่ณเมืองวัง และเมืองคำอ้อนะครับปัจจุบันอยู่ในแขวง สุวรรณเขตประเทศลาวนะครับ ชาวผู้ไทยก็ได้อพยพไปตั้งรกรากเป็นบ้านเมืองหลายเมืองในแขวงสุวรรณเขตนะครับ เช่นเมืองวัง เมืองวังอ่างคำ เมืองวังมน เมืองสุพรรณอ่างทอง เมืองคำอ้อ เมืองคำเขียว เมืองเชียงหม เมืองผาบัง เมืองภูวานากระแดง เมืองพาน เมืองบก เมืองพิน เมืองนอง เมืองพอง เมืองพลานนะครับ สันนิษฐานว่าบรรพบุรุษของพระไกรสรราชหรือว่าสิงห์นะครับก็คงเป็นเจ้าเมืองคำอ้อสืบกันมาหลายสัวอายุคนเลยนะครับ หลังจากนั้นก็อพยพจากเมืองคำอ้อนะครับในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่า รัชกาลที่3แห่งราชวงศ์จักรี ท้าวศรีหนามหรือว่าสิงห์เจ้าเมืองคำอ้อก็ได้เป็นผู้นำพาไพร่พลชาวผู้ไทยจากเมืองคำอ้อ จำนวน800กับ6คนและชาวผู้ไทยจากเมืองวังจำนวน952คน รวมเป็น 1,658 คน อพยพหนีภัยสงครามจากสยามและความแห้งแล้งจากบ้านเมืองเดิมข้ามแม่น้ำโขงมาขึ้นฝั่งที่ท่าสีดาเมืองมุกดาหาร ต่อมาพระจันทรสุริยวงศ์นะครับหรือว่าพรหมจันทรสาขาเจ้าเมืองมุกดาหารองค์ที่3ได้อนุญาตให้ท้าวศรีหนามหรือว่าสิงห์และไพร่พลไปตั้งบ้านเรือนอยู่ณดงบังอี้นะครับดงบักอี้นะครับแขวงเมืองมุกดาหารอันเป็นพื้นที่ตั้งของอำเภอหนองสูงในปัจจุบันนะครับนี่แหละครับตำนานที่เพิ่นได้อพยพมาจากเมืองคำอ้อนะครับมาอยู่ เมือง หนองสูงนะครับ ก็มีเรื่องราวมีตำนานมีประวัติศาสตร์นี่หลายอย่างนะครับสร้างเมืองคำชะอีสร้างเมืองหนองสูงเมืองดงหลวงนะครับแถวมื้อนี้เพิ่นเป็นผู้ไทยเพิ่นเป็นพี่น้องกันนะครับผมก็จะได้เล่าให้ฟัง ตอนเฮ็ดคลิปอำเภอคำชะอีอีกที่หนึ่งนะครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ